ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ທຳໄມ
ອໍ ໂທ້ ທຸລະກິດເຈົ້ານີ້ເນາະ. ໂດຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ເອົ້າ ໃຫ້ແລ້ວບັດນີ້ເນາະ.
ເກັບມາແຕ່ສວນ
ນີ້ ດຽວເຮັດເປັນຖົງບໍ່ບັດນີ້?
ແມ່ນ.
ກິນກັບເຝີເດ້ເນາະ.
ຄົນງາມເລີຍ ໝາກເຜັດ
ເນາະ.
ຢູ່
ເອົາ ດຽວໃຫ້ທາງນ້ອງເພິ່ນເຮັດວຽກເຮັດງານກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ລົບກວນລະບາດນີ້. ສະບາຍດີເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂດຍ.
ສະບາຍແລ້ວ ສະບາຍດີ.
ປາໂທ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອີຫຍັງນີ້ນ້ອງທາຍ ຊີ້ນແຫ້ງບໍ່?
ໂດຍ.
ຮະ?
ຊີ້ນແຫ້ງ
ຊີ້ນແຫ້ງ <laughs> ເອົາໄປປີ້ງກິນເບິ່ງດູ. ໜໍ່ໄມ້ແຫ້ງເນາະ. ເອົາໄປຂາຍ ເຮັດຂາຍບໍ່ອັນນີ້ນະ?
ໂດຍ.
ເບິ່ງກິນມັນກ່ອນ ມັນຄືອອກສົ້ມໆເນາະ. ໜໍ່ໄມ້ແຫ້ງເພິ່ນເຮັດແນວນີ້ເນາະ. ຫຍັງຊັ້ນໂຕນີ້ ເປີດດູ. ໂດຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ຮຶບ ປາ ທຸລະກິດໜໍ່ໄມ້ນ້ອງນ້ຳເພິ່ນນີ້ເນາະ. ເຈົ້າຂອງທຸລະກິດໄປໃສລະ? ຮະ?
ໄປຊື້ໝາກເຜັດ ໄປປັ່ນກັນໜໍ່ໄມ້.
ໄປປັ່ນໜໍ່ໄມ້.
ໂດຍ.
ປັ່ນກັບໃຜນະ?
ປັ່ນກັບເພື່ອນ.
ຮະ? ບໍ່ຮູ້.
ໂດຍ.
ໜີບມັນໆເດີ ນັ້ນຊິຕົກໃສ່ໄຟ. <laughs> ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໄປຫາບໍ່ເຈົ້າ?
ບໍ່.
ບໍ່ໄດ້ໄປ.
ໂດຍ.
ທາງນ້ອງໄມ້ເດ້?
ລາວຫາໜໍ່ໄມ້ຕົ້ມ.
ລາວຫາໜໍ່ໄມ້ມາຕົ້ມກິນ.
ໂດຍ.
ຕົ້ມສຸກແລ້ວບໍ່?
ສຸກແລ້ວ.
ສຸກແລ້ວ. ໂອ້ ດຽວລາວບ່າວໄປເອົາມາກິນເດີ.
ໂດຍ.
<laughs> ເອົາມາຫຼາຍຢູ່ບໍ່? ມັນຄືກິ່ນອອກສົ້ມໆບໍ່? ຫຼືວ່າກິ່ນມັນເປັນແນວນີ້ບໍ່?
ບໍ່ຮູ້.
ເຈົ້າເຄີຍເຮັດບໍ່?
ເຄີຍ.
ເຈົ້າເຮັດກໍແບບນີ້ບໍ່? ລອງເອົາຕົ້ມເບິ່ງ ໄດ້ກິນເບິ່ງໄດ້ບໍ່ນີ້?
ບໍ່ຮູ້.
ຮະ? ເອົາ ເພິ່ນເຮັດແນວໃດຊະ? ເພິ່ນເອົາມາຕົ້ມນະ ແຕ່ວ່າ
ເອົາກຳລັງ ຢູ່.
ລອງແຊ່ນ້ຳຕົ້ມກິນເບິ່ງເນາະ.
เดี๋ยวเขาจะไงพอคลิป
ບໍ່ຢາກຮູ້ວ່າມັນຊິຄືນໂຕອອກມາເປັນຈັ່ງໃດຫັ້ນນະ ວ່າມັນແຫ້ງແບບມັນຖືກນ້ຳຫັ້ນນະ.
บ้าเกล
ໃສ່ໝົງພົດ
ไปเลย
<laughs> ໄປເອົາບ່ວງນ້ອງນ້ຳມາ. ถูก ທຸລະກິດ ປ າຕາກເຂົ້າ ນຳເນາະ.
เสื่อง อะกระบวงนั่นแหละอย่าบวงลงเงียล่ะ บวง มาบวงเกาอ่ะ
บ่เห็นครับ
บ่เห็นเลย
บ่เห็นนะย่า <laughs> ปิดให้เพิ่นบัดนี้
สิบเลย
มันคือออกกลิ่นส้มๆเนาะ หน่อไม้เพิ่นต้มแบบนี้บ่เพิ่นต้มแบบนี้แหละเพิ่นเอามาผ่าทุบบ่
โดย โดย
เพิ่นทุบบ่ ทุบแล้วเอามา
มา
ตากเนาะ
นี่
ใช่ อันคือตัวนี้เนี่ยเพิ่นต้มจืดเลยบ่
บ่
ขมคือกัน
โดย
ต้มแบบนี้ เบิ่งสิชิมเบิ่ง
เสื่อง
โอ้มันคือยังแข็งอยู่
<laughs> จะการกินอะไรกี่
เจ้าชิมมึงเลยจ้ะ
เอายาก
เบื่อไปจักจ้ะ อ่ะยำน้อยๆให้เบิ่งเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยเบื่อได้ซะนี่เนาะ
โอ้ยนางก็ตามปวงกันเลย
อาจารย์ มาชิมมึงดูนี่ โดยสบายดี
บ่กล้าซิ
ห่านน้องไม้น้องไทยกันยังบ่กล้าบ่กล้าได้ข่อยเนาะ เดี๋ยวข่อยมีคนลองอยู่เบิ่งไปให้คนลองกัน
หมอ
<laughs> มาพี่มาพี่
ปรับมาคิด
อ๋อ
น้องบางน้องเฮา
ลองเอาไม้แห้งให้กินนะ โดยสบายดี เอา
ยังบ่สุกติ
ชุกเลยเด้ข่อยต้มเลยกินนี่
อยู่ว่าลูน้องเฮา
ยังบ่สุก
บ่คันเจ้าชิมข่อยก็สิชิมเบิ่งนะมันเป็นจังไดคันมันชุกเนี่ยมันสิอ่อนบ่
กินมันจากตุ
แม่นกินมันคืออยากส้มๆข่อยว่า
น้องเฮาเฮา
ยังบ่สุก
ยังบ่สุก ขมบ่
แม่
เอ้าก็บ่าต้มนะแม่นติ มันคือกินหน่อไม้บูดเนาะ พอไปยืนเนี่ย
ยังบ่แห้งเลย
มันยังบ่แห้งบ่
ปอกอยู่แล้วจะบอก
นี่ไม่แผ่น
จ้านี่จ้าเลยอุ้ยดอกกระตะล่ะ
ตาย
ชิมมึงด้วยจ้ะ
เบิดบ่อูเลย
เฮ้ย
เบิดดอกกระตะจ้า
ตาย
คน
จ้าโช
จ้า
เฮ็ดก็ยังบ่กล้ากิน
ตายจ้า
แล้วคนซื้อก็สิกล้าซื้อไปกินบ่ซะ
กินก็สิเป็น
บ่
กิน
หยัง
จ้า
ก็สิเป็นหยังบ่ได้เป็นหยัง
เฮ้
หากบ่อยากกิน
ทอแต่ยันยังบ่สุกซื่อ
แต่ตาเกะเจ้ามัม
จะบอกหยัง
ว่าทีม
ทิม
<laughs>
หน่อไม้บงได้นี่เนาะ
แม่น
มันก็ตกไปนอน
โอ้ธุรกิจน้องน้ำนี่ยังบ่ทันเบิดอยู่เนาะ เฮ็ดได้เรื่อยๆ
กว่า สีเหลืองสีเบิดพุ่นละ
สีเหลือง
ธุรกิจสีเหลือง
ธุรกิจสีเหลือง
อันนั้นยุเลยเอาแต่อันใจนึง
อิหยังคือธุรกิจสีเหลือง
หน่อไม้นี่เด้
กัดแกเลย
ก็เรียกว่าธุรกิจสีเหลืองไง
เอา
หน่อไม้นี่เด้
ดูด
และ
ธุรกิจ
คิดว่า
มาปอง
สีเหลือง
ดูดซ่วม
แต่ยังเดิมแกฮะแกจะได้ฉลักแก
เบิดยามหน่อไม้นี่ก็เบิด
ธุรกิจ อันนี้คือเฮ็ดแล้วหรือบ่ตัวนี้นะ
ค่ะ เฮ็ดแล้วแล้วอันนี้ก็เฮ็ดแล้วแล้ว
เจ้าก็มาซอยนี่คู่มือบ่
ซอยบางๆมาซอยเฮาเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนเฮาแล้วเฮาก็มาซอย อยู่ลาเด้มาลินนำแล้วก็เห็นเพิ่นเฮ็ดหน่อไม้ก็มาซอยเลย
เด็กเบอร์ก็เช่าขายได้เดี๋ยวนี้
แม่นขายบ่ได้เลยเซาขาย ขายบ่ได้ช่วงนี้บ่มีคนซื้อ
ขายบ่ดีบ่
แม่น จนเซาพักขายก่อนเซาขายก่อน
นี่แหละกูเจ็ดแล้วได้มาแผ่น แผ่น
เช่าขายได้สิกินหยังบัดนี้ แต่บ่เช่าขายก็ยังว่าได้เปอร์เซ็นต์มื้อละ 40-50 เนาะ
อันนี้มันบ่มีเลย
บ่มีเลย
แม่น10,000ก็บ่มีเซาขายพักขายก่อน ถ้าเซานำเอามาหน่อไม้
โดย เราไปเอาอยู่ใช่
เอาภาคคุณ
เรา
ปากทาง
ไปซื้อบ่
ไปซื้อติแม่
ก็เลยนอนปึ๊กแล้วมัน
เราได้จักถุงแล้วมื้อนี้
หากก็ได้ต้มหม้อหนึ่งเลยแล้วก็
ท่อหม้อเดียวนะ
แม่
แสดงว่ามื้อนี้ได้น้อยมื้อนี้เนาะ
มาแผ่นนะเจาะยังตกกับเอ็นหา
หากก็ได้เป่าหนึ่ง เจ้าต้องป่วย
ดุดีเนาะ แบบอันคนไปหามาขายก็ปอกมาให้อีก คันสมมุติว่าเฮาหามาเป็นยอดแล้วเฮาบ่ได้ปอกเพิ่นคิด กิโลเท่าใดบัด
จักคือกันเขาเจ้าซื้อแต่หักปอกเลย
ซื้อแต่แบบปอก
แม่น
โอ้เนาะ
โล4,000
โล 4,000 โลหนึ่งก็หลายเติบเด้นี่ ข้างอย่าไปถึกหยัง ฮะ
นักรังไง
บ่
โอ้โห
บ่ฮู้
ดู
มันเป็นเองมัน
ว่า มันเป็นเองมัน
ดู
บ่ คือจังว่ามีหยังถึกเลือดออก
นักรังเอ้ยนักรัง
ถลอกเลย เจ้า
มันไปกาดามินไปผิดแล้ว
เดี๋ยวเจ้าไปยิกมันบ่
ก็แล้ว
ไปเอา
ฮะ
เฮ้ยนักรังไป
เห็นเป็นตุ่มอยู่
เห็นเป็นตุ่ม
ไม่ไปแต่บนเปรตอันตัว
Cho cái chỗ này. Nó ham tới tây mươi này phần.
เนาะพี่น้อง เข้าไปหาทางน้องไม้น้องทายเพิ่นก่อน
Vô nè.
เอาไปหาทางน้องไม้เนาะน้องทายอยู่นี่ <laughs> คือเมื่อวานนี่เห็นหามตู้เย็นมาบ่วานนี่
โดย
โอ้บ่บุญชื่อตู้เย็นให้บ่
โดย
แช่น้ำเย็นอยู่บ่
โดย
เอาน้ำเย็นมากินดีกว่าซะ มีน้ำเย็น มีอยู่บ่
ยังบ่ได้เย็น
เอา <laughs> แช่แต่มื้อใดจังว่าบ่เย็นปกติ แช่ประมาณ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงมันก็เย็นแล้ว บ่ได้แช่นะนี่
แช่แล้ว
แช่บ่
เต้บ้าเงือกกี่เต้แล้วเช้า
เอาน้ำมาแล้วบ่
โอ้พี่น้องเอ้ย
ทำไม
อ๋อโธ่ ธุรกิจเจ้านี่เนาะ
โอ้ยโอ้เต้
โดยสบายดีสบายดี เอ้าให้แล้ววันนี้ ธุรกิจสีเหลือง ยังแต่ยังบ่ทันเบิดบ่ เบิดแล้วโดย
กระโจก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  นายเด้อกระโจนายเด้อกระโจ
ย่านบ่ อยากกินขนม เอ้านี่ขนมก็มีนี่ กินบ่ขนมนี่ กินบ่ขนมนี่ นี่ขนมนี่ นี่ขนม
ความเชื่อ
นี่ขนมนี่ แกะดู แกะดู
แกะเอาให้ ร้าน
สีเขียวสีเหลือง
สีเหลืองบ่ เหลืองอำเตื้อมเนาะ เอา
ได้
เอาไว้กินเนาะเอาไว้กินหน่อย พันโอ เฮ็ดคือเผาคืออีแน่นี่เนาะ <laughs> โอ้ย ซุมื้อนี้เพิ่นบ่ได้มีเวลาได้พี่น้องเอ้ยซุมื้อนี้เนาะ โธ่
Jual kan kapan lagi?
เอาเฮ็ด ดุยงานต่อบัดนี้ จอมคักดีเนาะ
ไก่ถัง ต้ม
ต้มให้สุกเลยบ่ได้บ่
ต้มให้สุกเลย
อันต้มให้สุกน่ะมันสิเบิดก่อนติ
ต้มแบบว่าน้ำข้นแล้วก็ปรุง
ลูกบ่นะบ่โอ้ก็เดียวว่าลูก <laughs> คิดว่าลูก เฮ็ดคุมื้อคุมื้อเนาะ สแดงว่าเราได้ในหน่อไม้นี่ก็หลายล้านเติบเลยเด้นี่น้องน้ำนี่ ไปรับซื้ออยู่พุ่นอีกเพิ่นคือบ่มาขายอยู่พี่เด้อซะ อันนี้ก็หน่อไม้บ่
หมกเห็ด
เผ็ด
อ๋อหมกพริกบ่ โอ้โหแกะมึงดูฮะ
โอ้เตียวเตียวหน่อยฮะแล้วบูทางหาแผ่น
อันนี้ก็ชื่อบ่หรือว่าสวนเราเอง
ซื้อหมด
โอ้เอาทุกอย่างเลยน้องน้ำนี่เนาะ
นี่คือเช่า โอ้มังเตียวกลาว
โอ้งามแท้นี่
ฮะ
โอ
นึ่งยวมฮะ
้
คนงามเลย
เนาะ
เก็บมาที่สวนทำไม
นี่ เดี๋ยวเฮ็ดเป็นถุงบ่บัดนี้
แม่น
กินกับเพอเลยเนาะ
คนงามเลยมะเผ็ด
เนาะ
อยู่ให้อยู่พูดอย่างนี้เด้อ
งามงามงาม
ไอ้
หมักพริกก็ขายหน่อไม้ก็ขายบาทนี้เนาะ เอาทุกอย่างเลยที่ได้เงินน้องน้ำเพิ่นนี่โอ้ เก่ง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  เมื่อน่ะบ่
โดย
เมื่อชงลูกชายกันเนาะ
บ่แม่น
โอ้ย ก็หยอกน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย เบิดนี่ จักแสนนี่
บ่ฮู้คือกันจักโลเท่าไหร่เขาเจ้าซื้อ
เอ้ย
ต้องถามน้องน้ำเพิ่นเนาะเพิ่นเป็นแม่ค้า
เพิ่นเป็นแม่ค้าผู้ซื้อ
เจ้าเช้าขายเด็กเจ้าคือบ่ขายในนี่ซะ
เอาแหละเอาละ เขาเจ้าเพิ่นขายอยู่ไกลว่ะ บ่ฮู้บ่อนขายอยู่เวียดอยู่ไกลเด้
ไปน้ำเพิ่นนี่นะ
เขาเจ้าก็ไปหลายคน
คือว่าได้เป็นผู้ชาวก็บ่กล้าไปแล้วเนาะ
อีกอย่างภาษาเวียดก็บ่ฮู้
เจ้าชงสิฮู้แท้บ่
บ่ฮู้
เจ้าเฮียนห้องใดจ้ะ
ม.3
ม.3
แม่น
ชงสิเก่งภาษาเบียดภาษา อังกฤษภาษาฝรั่งแท้บ่
เช่าชาปลา
บ่ฮู้ฮู้อันเดียวภาษาเวียดกะ
ภาษา ภาษาอังกฤษได้อยู่บ่ ฮะ
ได้อยู่หน่อยหนึ่ง
ได้อยู่ ได้ แนวใดแน่
บ่ฮู้
<laughs> คันว่าอันเฮาสิถามว่า กินข้าวแล้วบ่นี่เด้ซะภาษาอังกฤษนะ เขาว่าแนวใด
ทำจะได้บองเลย
บ่ฮู้
ฮะ
ป๊อปไหนแต่จะได้
ฮู้
ป๊อป
นอน
หลายปานใด
ไหนก็จะได้
นอนน่ะนอนหลับฝันดีได้ซะ
ใกล้ ไม่ใช่
บ่
บ่ฮู้
เอ้าใช่บ่ฮู้
ອອກໂຮງຮຽນກະດົນແລ້ວ.
ອອກໄດ້ ອອກໄດ້ລືມແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ ຮູ້ກະຊ່ຳໜ້ອຍດຽວ ບໍ່ຮູ້ຫຼາຍຫັ້ນນະ.
ຮູ້ ສົງໄສຮູ້ຈັກແຕ່ໂນ ໂນ ໂນຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ຮູ້ຄຳໜຶ່ງສອງຄຳ ຮູ້ບໍ່ຫຼາຍ.
ເນາະ.
ເອົາໂກງແມ່ນລະ.
ພາສາຫວຽດກໍຮູ້ໜ້ອຍດຽວ ຮູ້ບໍ່ຫຼາຍ.
ພາສາຫວຽດ.
<laughs>
ເຂົາເຈົ້າເວົ້ານຳຟັງອອກຢູ່ບາງຄຳ ແຕ່ເວົ້າບໍ່ເປັນ. ບາງທີກໍເວົ້າເປັນບາງຄຳ.
ເຈົ້າເລີຍ ເຈົ້າກໍໄດ້ຮຽນຢູ່ບໍ່? ຮຽນພາສາຫວຽດ?
ບໍ່.
ບໍ່ໄດ້ຮຽນ.
ຮຽນແຕ່ພາສາລາວ ຮຽນຢູ່ລາວ.
ມາເອົາໄມຢ່າມາພີ້ນະ. ເອົ້າ ອັນນີ້ກໍໄດ້ເນາະ. ເອົ້າ ເກັບໄປໃຫ້ເອື້ອຍເຈົ້າແດ່ຮະ. ໂອ້ ເຮຍຊະຊາຍໄປເລີຍ. ໂອ້ ມາອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ທຸລະກິດພັນດ້ານ. <laughs> ໂອ້ຍເນາະ ບໍ່ເອົາບໍ່ລູກນ້ອງຊ່ອຍນີ້?
ບໍ່ມີລູກນ້ອງ ບໍ່ມີເງິນ.
ນີ້ເດ້ນີ້
ບໍ່ມີເງິນ
ບໍ່ມີເງິນ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນມາແນວນີ້ກໍຊ່ອຍເພິ່ນ ຈ້າງນີ້ ຈ້າງເພິ່ນຢູ່ບໍ່ນີ້?
ບໍ່.
ຊື້ນ້ຳໃຫ້ກິນຢູ່ບໍ່?
ມາເຮັດຊ່ອຍຊື່
ມາເຮັດຊ່ອຍຊື່ເນາະ.
ໝູ່ກັນເດ້
ໝູ່ຄູ່ເນາະ.
ແມ່ນ. ຫຼິ້ນນຳກັນຄູ່ມື້ຄູ່ຄືນ ເຫັນໝູ່ເຮັດກໍເຮັດຊ່ອຍ. ໂດຍ. ບໍ່ມີວຽກເດ້ເຮືອນເຮົາກະ.
ໂດຍ. ບັດຍາມໄອ້ເຈົ້າມີວຽກລາວກໍໄປຊ່ອຍເນາະ. ຕ່າງຄົນຕ່າງຊ່ອຍກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົ້າ ເຫົ່າໃຜເດນີ້ ຄືໝານແທ້. ໝາກພິກນີ້ເອົາໄປຂາຍບໍ່ ພິກນີ້ກະ?
ໂດຍ ຂາຍເປັນຖົງ.
ຂາຍເປັນຖົງ.
ຊື້ໂລ 40.
ຊື້ໂລ 40 ແລ້ວໄປຂາຍກິໂລເທົ່າໃດບັດນີ້?
ຂາຍເປັນຖົງ.
ຂາຍເປັນຖົງ ຂາຍຖົງເທົ່າໃດ? ຮະ? ຖົງ 10 ພັນ. ເກັ່ງເນາະເຈົ້າກະເນາະ. ເຫື່ອແຕກເຫື່ອແຕນ ໂອ້ຍ. ເອົາ ດຽວໃຫ້ທາງນ້ອງເພິ່ນເຮັດວຽກເຮັດງານກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ລົບກວນລະບາດນີ້. ສະບາຍດີເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂດຍ.
ສະບາຍແລ້ວບໍ່ ສະບາຍດີ.
ຮະ ເປັນແນວໃດຄືວ່າບໍ່ໄດ້ບໍ່ສະບາຍ? ເມື່ອຍບໍ່?
ມັນຕຶມມາບ້ານຕາລະມູນ.
ເຈົ້າໄປເອົາມາແຕ່ໃສ ຄືບໍ່ໃຫ້ເພິ່ນມາສົ່ງຢູ່ພີ້ຊະ?
ໂອ້ຍ ຢູ່ບ້ານກໍລູກເພິ່ນໄປຊື້ເອົາ. ຄ່ານ້ຳມັນລະ
ຄ່ານ້ຳມູກນ້ຳມັນຕິ.
เอ้า จังแม่นหมานเนาะ
หมานแท้หมาน
เอา โอเคซะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวไลก็สิได้ขอจบคลิป ปิดคลิปลงไว้พຽงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและ FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ ที่เข้ามาติดตามและรับชมทางช่องบ่าวไลเนาะ สำหรับคลิปนี้ล่ำลาเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี ไปพี่น้อง.